เอาละครับก็ขอกราบสวัสดี FC ช่อง PTN TH Channel ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะผมเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินนะครับผมให้สอนทำรถ 2000 HP กันนะครับผม ในเวอร์ชั่นล่าสุดนั่นเองหรือว่าเวอร์ชัน4.4.8 นะครับผม โอเค นะ วันนี้ก็จะมาสอนทำนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลย ไปเลยครับผม โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้น้องเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดตัวเกมเวอร์ชันเก่าก่อนนะครับผมเวอร์ชันที่เราจะใช้ก็คือเป็นเวอร์ชัน 4.4.8 ซึ่งก็คือเวอร์ชันเดิมที่เราเคยทำ 2000 HP ไปเมื่อตอนนั้นนั่นแหละครับผมก็มีอยู่ 2 คลิปนะคลิปไหนก็ได้เลือกเลยผมก็เอาคลิปล่าสุดเลยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถกดโหลดตรงนี้ได้เนี่ยเนาะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใหม่แล้วกันเนาะในคลิปล่าสุดนั่นแหละคลิปเนี้ยที่ผมทำอยู่เนี่ยก็ เนี่ยผมก็โหลดเลยนะครับ โอเคเนี่ยมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดนะครับผมถ้าเป็นมือถือมันก็จะขึ้นอยู่ข้างบนครับผมก็เปิดดูได้นะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันดาวน์โหลดตรงไหนนะครับผมก็กดเข้าไปที่ คือทุกคนต้องมีอยู่แล้วครับผมกดไปตรงเนี่ยพวกจุด3จุดนะครับผมแบบเนี้ยซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูสำหรับมือถือเนาะแล้วก็ไปตรงดาวน์โหลดนะครับผม มันก็จะอยู่ในนั้นนั่นแหละครับผมเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะให้ เราก็จะกดติดตั้งได้นั่นเองแต่ว่าผมดาวน์โหลดไปแล้วเนาะก็ยกเลิกมันไปครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยเราก็มาที่ ตัวเกมได้เลยนะผมกดเข้าเกมอย่างแรกนะเวลาติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมสอนติดตั้งแล้วกันเนาะ เมื่อน้องติดตั้งเสร็จเราจะได้เป็นตัวนี้ครับผมนี่ install Car Parking ก็กดเข้าไปครับผมจะมี original กับ mod นะให้เลือกเป็น mod นะครับผมแบบนี้ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดจนเสร็จ โอเคเมื่อมันติดตั้งจนเสร็จนะครับมันก็จะ ขึ้นแบบนี้ก็ให้กดติดตั้ง โอเคเมื่อติดตั้งเสร็จนะครับก็กดเสร็จสิ้นเราก็จะได้ตัวเกมมาแล้วก็สามารถเข้าไปที่ตัวเกมได้เลย โอเคนะครับผมขั้นตอนที่2นะเมื่อเราเข้ามาในตัวเกมแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเวอร์ชัน Pro นะครับก็จะมีนะครับผมถ้าเราเลือกตัว mod ก็จะมีตังค์ประมาณ50ล้าน ขั้นตอนต่อไปนะเราก็เนี่ยครับผม เข้าไปสมัครเลยนะผมก็เนี่ยครับผมไปตรง Account ตรงนี้แล้วก็สมัครได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะสมัครให้ดูใหม่เลยแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวผมขอปิดรหัสไว้นะครับผม ซึ่งอีเมลนะแล้วแต่จะตั้งเลยนะผมก็จะตั้งแบบนี้คือตั้งให้มันคล้ายๆอีเมลไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลที่มีจริงๆก็ได้เนาะ ก็ตั้งให้มันคล้ายอีเมลอะไรประมาณนี้นะ โอเคแล้วก็รหัสครับผมแล้วแต่เลยนะครับใส่2ทีนะก็จะเป็น password กับ confirm password นะครับผมก็ใส่เหมือนกันเลย โอเคเมื่อเราใส่รหัสเสร็จนะครับผมแบบนี้ก็ให้กดโอเค แล้วก็รอ แป๊บเดียวแบบนี้ครับผมก็คือ เรียบร้อยแล้วนี่เลย ก็ให้กด back เลยครับผม จากนั้นก็กด เริ่มทำ 2000 HP กันเลยนะผมอย่างแรกนะ ผมไปที่ รถคันที่ไม่ค่อยได้เล่นนะ ซึ่งผม ไม่ค่อยได้เล่นคัน เอาเป็นคันนี้แล้วกัน ซึ่งมันต้องเป็นรถที่แบบ เครื่องที่สามารถแต่งได้สูงสุดนะ เช่นแบบแต่งเป็น เอาง่ายๆเลยต้องเป็นรถที่มีถึงเครื่อง V16 ครับผม ก็เนี่ยผมกดไปกดซื้อนะผมอัพให้มันเต็มเลยนะ โอเค อัพให้มันเป็น 1695 HP ไปเลย ซื้อแค่ของจำเป็นที่มันเพิ่ม HP ก็พอนะครับผม จะได้เหลือตังค์ไว้เล่นในเวอร์ชันหน้าด้วยนะครับผม ก็นะครับซื้อแค่นี้ครับผมยางกับท่อไม่ต้องนะ เพราะว่ามันไม่ได้บวก HP เอาแค่ที่มันบวก HP ก็พอ นะครับผมเมื่อ เราได้ 1695 HP แล้วให้กดไปที่ Turbo 10,000 นะผมตรงนี้นี่ Turbo 10,000 กดไปเลย แต่อย่าเพิ่งกดซื้อนะ แล้วกดออกครับผมไม่ต้องกดซื้อ กดไปที่ Turbo 10,000 แล้วกดออกนะ ไม่ต้องกดซื้อ โอเคแล้วก็ไปรถคันต่อไปนะผม ก็ผมจะเอาคันนี้แล้วกันเนาะ ก็แต่งเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้กดอะไรนะ จะเห็นข้างล่างว่ามันขึ้นว่า buy หรือว่าซื้อนะครับผม buy เนาะ ให้กดซื้อไปเลยครับผม ชึบ คือก่อนจะกดซื้อผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ ผมแค่กดเทอร์โบ10,000จากอันที่แล้วอะนะ กดแล้วก็ออกมา แล้วในนี้มันจะขึ้นว่า buy ครับผม ให้กดไปเลยนะผม ถ้าอยู่ดีๆเหมือนเทอร์โบ10,000มันก็จะซื้อเองนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปกดมันเนาะ โอเค แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็น 1,434 HP นะครับผม จากนั้นให้กด ซื้อเทอร์โบ200,000 แล้วก็อัพไปเรื่อยๆเลยครับผม ซื้อให้ของเพิ่ม HP เหมือนเดิมนะ ชึบ อัพไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็จะได้ 1,973 HP นะผม ให้กดไปที่เทอร์โบ10,000 อีกครั้ง แล้วจากนั้นกดออกนะผม ไม่ต้องไปกดอะไรนะ กดออกอย่างเดียว กดที่เทอร์โบ10,000 แล้วกดออกนะ ผมจะพูดย้ำไว้เลย เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยมีคนทำไม่ได้ค่อนข้างหลายคน แล้วก็มารถคันสุดท้ายละ คันที่3ครับผมก็กดเซตไปเลย แบบนี้ไม่ต้องไปกดอะไรนะ กดเซตอย่างเดียว โอเค จากนั้นก็อัพไปเลยครับผม นี่ครับผม มันก็จะเป็น 2,000 HP แล้ว ดูเห็นไหม เป็น 2,000 HP ปุ๊บ เราก็กดซื้อไปเลยก็ได้นะ หรือไม่ซื้อก็ได้ แล้วแต่ โอเค จากนั้นเราก็กดไปที่เทอร์โบ10,000 อีกครั้ง และรถคันนี้ครับผมก็จะเป็นรถที่ไว้ปั๊ม 2,000 HP เนาะ กดไปที่เทอร์โบ10,000 ชึบ แล้วก็ไปที่รถคันที่ต้องการจะเป็น 2,000 HP เลย ก็ผมจะเอาฮิตๆแล้วกันเนาะ ก็จะเป็น ไอ้รถกระป๋องคันนี้ รถไฟฟ้านะครับ กดเซต เนี่ยมันจะขึ้น 1692 นะ แล้วก็กด อัพให้เต็มเลย แบบนี้ ส่วนยางไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะ ซื้อซีซั่นหน้าก็ได้ โอเค แบบนี้แล้วกัน โอเค เมื่อเสร็จปุ๊บก็กดไปที่เทอร์โบ10,000 อีกครั้ง แล้วก็ไปรถคันต่อไปเลย ก็ EK แล้วกันเนาะ โอเค จากนั้นกดเซตครับผม แล้วก็เหมือนเดิมเลยกดซื้อไปเรื่อยๆ อย่างนี้ โอเค ก็ในช่วงนี้นะผมก็ ใครอยากทำรถคันไหนก็ทำเลยนะผมเพียงแค่คุณหลังจากได้ 2000 HP แล้วเนาะกดไปที่เทอร์โบ 10,000 ชึบแล้วกดออกแบบนี้ แล้วก็ไปรถคันที่ต้องการนะผมแล้วก็ ไปกดคำว่า คือหลังจากเรากดเทอร์โบ 10,000 แล้วก็กดออกใช่ไหมก็มานี่แล้วจากนั้นก็กดเซตตรงสีเหลืองๆอะเนาะ ตรงนี้กดเซตมันก็จะขึ้นเป็น 1692 HP แล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็น 2000 HP สำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะผม ให้คุณกดมาที่รถคันที่เป็น 2000 HP ทุกคันเลยนะครับผมคันนี้ที่ผมทำ 2000 HP เอาไว้นะครับผมก็ เนี่ยมันจะเป็น 2000 HP วิธีการเอาไปเล่นในเซิร์ฟต่อไปนะครับผมเซิร์ฟในอนาคตอะเนาะ ก็ต้องกดไปที่เทอร์โบ 10,000 อีกครั้ง แล้วกดคำว่าเซตครับผมมันก็จะเหลือ 1692 ถือว่าเป็นการเซตไปเวอร์ชันต่อไปนั่นเองไปสำหรับใครที่ไปเวอร์ชันต่อไปแล้ว สงสัยว่าทำไมมันไม่เป็น 2000 HP นะครับผมให้กดซื้อเทอร์โบ 200,000 เนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเค เดี๋ยวไปรถคันต่อไปก่อนที่เราทำไว้ คันนี้ ถ้าคันไหนเราไม่กดเซตเนี่ย ไปเวอร์ชันต่อไปเนี่ยมันจะรีกลับมาเป็น HP เดิมของมันนะครับผม เราก็จะไม่ได้ 2000 HP นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะ กดเซตครับผม เอ้ยไม่ใช่กดเทอร์โบ 10,000 แล้วกดเซตหรือว่ากดตรงสีเหลืองนั่นเอง ชึบเหลือ 1692 HP แบบนี้ แค่นี้ครับผม ส่วนรถคันนี้ผมก็จะทิ้งเป็น คันไหนเนาะ คันนี้ผมจะทิ้งเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่า ถ้าเราไม่เซตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค ไปเจอกันซีซั่นหน้านะผม อย่าลืม logout ด้วยนะจ๊ะ เนี่ยผมกด logout ด้วย ถ้าไม่ logout มันเดี๋ยวไปเดี๋ยวอัพแล้วมันจะไม่เปลี่ยนนะครับผม เพราะฉะนั้นแนะนำให้ logout นะครับผม โอเค logout เลย ชึบ โอเคนะครับผม หลังจากที่ผมอัพมาเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็คือเวอร์ชัน 4.8.0 นะครับผม หรือว่าเวอร์ชันที่โหลดใน Play Store หรือว่า App Store นั่นแหละ ซึ่งวิธีนี้สามารถทำได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผม คือคนที่มี iOS นั้นแนะนำให้มี Android ด้วยนะผม ถ้าใครไม่มี Android นะสำหรับคนที่ใช้ iPhone เนี่ย แล้วถ้าคุณมีพวกแล็ปท็อป PC อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สามารถใช้โปรแกรม จำลองมือถือได้นะครับผม เช่น BlueStacks Nox Player หรือว่า LD Player อย่างเงี้ยเนาะ ที่มันสามารถโหลด Car Parking ได้เนี่ย แล้วเป็นโปรแกรมจำลองมือถือของ Android เนี่ย ก็สามารถทำในนั้นแล้วเอารหัสจากในนั้นเนี่ยมาทำในเอารหัสจากในนั้นเนี่ยมาใส่ใน iOS นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาใส่รหัสกันเลยนะผมที่เราทำเอาไว้เนาะ กดไปที่เช็คอินนะ ตอนแรกมัน set up อย่างนี้นะครับผม ก็คือการสมัครนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็คือสมัครไว้แล้วเราก็จะเช็คอินเข้านะผมก็ใส่ไปเลยนะผมรหัสที่เราทำไปใน เวอร์ชันที่แล้วนะผม โอเค นะครับ อย่างนี้ โอเค ส่วนรหัสเดี๋ยวผมขอปิดเอาไว้แล้วกัน นะครับผม เราก็จะรอโหลดตรงนี้แป๊บเดียว โอเคนี่ครับผม เสร็จแล้วนะ มาแล้วนะผมนี่คือรถคันนี้ที่เราได้บอกเอาไว้ว่า คือถ้าเราไม่ยอมเซตมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันกลับมาเหลือ 400 HP เหมือนเดิมแล้ว แต่เดี๋ยวเราไปดูคันที่เราทำเอาไว้ดีกว่า มาดูคันนี้นี่ ที่เราทำเอาไว้ นี่ครับดูครับมันขึ้นเป็น 1692 HP แล้วแสดงว่าสามารถเป็น 2000 HP ได้แล้วนะผมเพียงแค่คุณกดไปที่อัปเกรดเครื่องนะผมไปที่นี่ครับผม ไปที่เทอร์โบ 200,000 นะเห็นไหมเทอร์โบอันสุดท้ายเลย 200,000 ชึบกดซื้อไปเลยนี่ครับผมเป็น 2000 HP แล้ว แถมนี่ครับผมเรามีตังค์ด้วยเห็นไหม คุณสามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟธรรมดาได้นะยกเว้นรถ 2000 HP นะผมไม่สามารถเอาไปเล่นได้นะตรงนี้ต้อง เสียดายด้วยแล้วกันเดี๋ยวดูคันที่2เนี่ยผมกดซื้อเทอร์โบ 200,000 กลายเป็น 2000 HP แล้ว เป็นไง ซึ่งเราสามารถเอาเข้าเล่นได้2เซิร์ฟเลยนะทั้งเซิร์ฟโปรแล้วก็เซิร์ฟธรรมดาซึ่งเซิร์ฟโปรเนี่ยจะเอาเข้าไปเล่นได้แค่รถ 2000 HP นะครับผมก็คือรถคันไหนที่มันเกิน 1695 HP อ่ะมันจะไปอยู่ในเซิร์ฟโปรหมดเลยนะผมซึ่งตรงนี้ผมยังหาวิธีแก้ไม่ได้นะ แต่แค่นี้เราก็มีรถแรงๆเอาไว้ลองเล่นกันแล้วนะครับ แบบนี้เลย 2000 HP แล้วก็มีตังค์ด้วยนะครับผมสามารถแต่งรถได้เลยนะ40 กว่าล้านเนี่ยนะ วิธีดูนะว่าเซิร์ฟโปรเซิร์ฟธรรมดาเป็นไงอันนี้คือรถธรรมดาเลยนะ ซึ่งไม่ bug ไม่อะไรทั้งสิ้นนะผม เนี่ยกดเข้าไปเราดูเลขตรงนี้แล้วกันเนี่ยผมถ้ามันขึ้นเยอะๆแบบนี้เนี่ย ก็คือเซิร์ฟธรรมดานะ แต่ถ้าว่าเป็นเซิร์ฟโปรมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ร้อยคนนั่นเอง เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแล้วกัน ถ้าเป็นเซิร์ฟโปรมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม เนี่ยเซิร์ฟโปรมันก็ขึ้นอยู่แค่เนี้ย นะมันก็จะน้อยๆถ้าเซิร์ฟธรรมดาคนเล่นจะเยอะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับการทำรถ 2000 HP นะผมสำหรับใครที่ชอบดูก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะผมเผื่อใครสงสัยนะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปวิ่งให้ดูเลยนะว่ามันแรงแค่ไหนเนาะ ผมจะจูนไม่จูนดีกว่านะจูนนิดเดียวพอลดแค่ค่าตรงนี้ครับผมนี่เลย ลดเอาสัก ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมรีแล้วกันเนาะมันจะได้วิ่งดีๆ โอเค ก่อนจะจากลาไปเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูแล้วกัน นี่ครับผมมาแล้วนะ ก็เนี่ยครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะปัญหาตรงนี้ก็คือเรายังไม่ได้ตั้งค่าเรื่องของระบบการวิ่งของรถนั่นเอง นะผมเห็นไหมตรงนี้มันจะมี FD FWD RWD แล้วก็ AWD นะผมให้เลือกเป็น AWD นะผมมันก็คือระบบขับ4ล้อนั่นเองแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ปิดไปเหลือแค่ ABS ก็พอ โอเคแค่นี้ เราก็จะมันก็จะวิ่งได้แบบสมบูรณ์ละ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดู เนี่ยผมเป็นไงดูดิ โอ้โห top speed สูงมากนะครับ แค่นี้ครับผมในเวอร์ชัน 4.8.0 เราก็จะได้เล่นรถ 2000 HP แล้ว ถ้าผมเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินนะครับผม สรุปก็คือในเวอร์ชันนี้ยังสามารถทำได้เนาะ นะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายโอ้โหรถแรงจริงๆ